สวัสดีครับ อยู่กู Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปในเรื่องของเกม Stigmatized Property หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์กินคนสยองนะครับ เราจะได้รับบทเป็นนักเรียนสาวที่เข้ามาในซอยอันมืด เราจะได้พบศพของแมวที่นอนจมกองเลือดอยู่ และเธอเดินมาสักพักหนึ่งก็จะได้เข้ามาสู่อพาร์ตเมนต์สองชั้น ที่มีรถจอดอยู่คันหนึ่งครับ แต่ดูเหมือนเพื่อนจะไม่ได้ลงมารับเธอครับ แล้วก็มีรถของคุณแม่ของเพื่อนที่จอดเอาไว้อยู่ด้วยครับจากนั้นเราจะขึ้นไปสำรวจที่ห้องของเพื่อนนะครับ พอเคาะประตูเข้าไปปุ๊บก็ไม่มีใครอยู่ครับ แต่ว่าเพื่อนเคยบอกเอาไว้ว่าเขามักจะซ่อนกุญแจเอาไว้อยู่ที่ใต้กระถางต้นไม้นั่นเอง พอเปิดประตูเข้าไปด้านในเนี่ยเป็นห้องที่หรูหรามากครับ แตกต่างจากหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไปที่มีโต๊ะแล้วก็มีเตียงที่ดูราคาสูงมากๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นห้องที่หรูมากเกินราคาที่เขาเช่าไว้ซะอีกนะครับ แล้วในกระดาษโน้ตที่อยู่บนเตียงเนี่ยมีการเขียนว่ามีกระดาษอยู่เจ็ดชิ้นที่หายไปครับ ทำให้ในตัวเกมเนี่ยเราจะต้องทำการสำรวจแล้วก็ตามหากระดาษทั้งเจ็ดใบแล้วก็มารวมกันให้ได้เป็นกระดาษที่จะมีข้อความเปิดเผยเนื้อหาเหตุการณ์ของเพื่อนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่แห่งนี้แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวครอบครัวของเขานะครับ ผมจะขอเรียกนักเรียนชายคนนี้ว่าลีครับ ในวันที่สี่เมษายนเนี่ยลีย้ายมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เรียบร้อยครับ ลีย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพราะว่าค่าเช่าถูกครับ ถูกขนาดที่ว่านักเรียนธรรมดาธรรมดาอย่างเขายังสามารถจ่ายห้องหรูขนาดนี้ได้ครับ แล้วมันสะดวกในการเดินทางที่มันใกล้โรงเรียนมากๆเลย ลีได้กินอาหารกับพ่อแม่ครับ เพื่อฉลองที่เขาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เขาดูมีความสุขดีครับ ก่อนที่เขาจะเริ่มใช้ชีวิตคนเดียวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพ่อแม่ของลีสัญญาว่าจะแวะมาเยี่ยมลีบ่อยๆครับ เพราะว่าทั้งคู่ก็ยังคงเป็นห่วงลีอยู่ครับจากนั้นเราจะได้สำรวจที่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นแผ่นที่สองที่อยู่ตรงอ่างน้ำพอดีครับ แล้วเราก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งครับ แล้วก็จะเจอข้อความอันที่สองครับ ในวันที่ห้าเมษายน ลีจัดกระเป๋าเล็กๆในห้องขนาดใหญ่ครับ ลีคิดว่าคนเช่าห้องก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทิ้งของใช้ส่วนตัวเอาไว้เยอะมากๆครับ แล้วก็ไม่ได้เอาของกลับไปด้วย และพ่อของลีก็บอกว่าเขาชอบอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มากครับ พ่อลีบอกว่าอยากจะอยู่พักตรงนี้เพิ่มเติม แต่ว่าเขาต้องกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับและเจ้าของตึกก็มาทักทายสวัสดีลีครับ เจ้าของตึกทำหน้าเหมือนจะไม่ได้นอนมาหลายคืนครับ แล้วลีก็ตกใจมากที่อยู่ดี เจ้าของตึกมันก็คว้ามือของลีมาจับแล้วก็ยิ้มแสยะออกมานะครับ ราวกับว่าดีใจที่มีคนเข้ามาเช่าหอพักแห่งนี้ ทำให้ลีประหลาดใจมากครับ แต่เขาก็ไม่สนใจอะไร เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาต้องเริ่มไปเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับหลังจากนั้นกระดาษแผ่นที่สามก็จะอยู่ที่ตรงอีกาดำนะครับ เราเอาปลาทูไปล่อเจ้าอีกาแล้วมันก็จะคายเจ้ากระดาษแผ่นนี้ออกมาครับ วันที่หกเมษายนครับ เปิดเทอมวันแรกเนี่ยลีบอกกับเพื่อนจนอยากจะมาเที่ยว แล้วเพื่อนๆอยากจะมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขามากๆ เพราะว่าเหมือนลีจะไปโม้ว่าแบบอพาร์ตเมนต์ราคาถูกนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยลีต้องมาเจอเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมีหญิงวัยกลางคนนะครับเดินข้ามถนนมาคุยกับลีครับ แล้วก็บอกว่ามีเรื่องน่ากลัวในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มากมายครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นคนที่ชอบซุบซิบนินทาครับ แต่ลีก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แล้วก็ หลังจากนั้นตัวเราก็จะลงมาด้านล่างครับ แล้วก็จะพบกับเหมือนกับเจ้าของตึกที่กำลังจ้องมองกำแพงแล้วก็หายตัวไปอย่างปริศนาครับ โดยในห้องเนี่ยเต็มไปด้วยยันที่ไล่ผีครับ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ที่มีการเขียนข้อความเอาไว้ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ควรจะถูกรื้อถอน เจ้าของตึกพยายามที่จะโทรหาผู้ทุบตึก แต่สายโทรศัพท์มันนั้นขาดแบบผิดปกติครับ แม่ของเจ้าของตึกก็เริ่มป่วยขึ้นครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปเชิญพระมาทำพิธีไล่ผีครับ แต่ว่าพระยังไม่ทันถึงที่อพาร์ตเมนต์เลย ก็เสียชีวิตทันทีครับ เจ้าของตึกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกังวลกับเรื่องนี้มากครับ เขาเลยไปซื้อยันมาติด แล้วก็มีข้อความไล่ผีครับ แต่ว่าข้อความที่เป็นข้อความไล่ผีเนี่ยมันหายไปเหลือแต่ยันครับ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่เคยไฟไหม้ครับ แต่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เหมือนจะต้องปล่อยเช่าไปเรื่อยครับ โดยผู้เช่าเนี่ยอยู่ไม่ถึงเดือนก็เสียชีวิตหรือไม่ก็ถูกผีเข้า ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาครับ หลังจากนั้นผู้เช่าก็จะกลายเป็นผี แล้วก็จะหายตัวไปครับ เจ้าของตึกก็คงฝันร้ายแบบนี้ทุกๆวันครับ แล้วก็มีเสียงแปลกๆบอกกับเขาว่าให้ไปหามนุษย์มาเพิ่มอีกนะครับ ทำให้เจ้าของตึกก็ไม่มีทางเลือกครับ ก็เลยต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองครับ โดยการปล่อยให้คนมาเช่า ที่อพาร์ตเมนต์นี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเดินลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีฉากของชายแปลกๆปรากฏตัวออกมาตอนที่เราไปหยิบกระดาษแผ่นที่สี่ที่อยู่ในห้องใต้อพาร์ตเมนต์ครับ ในวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยลีทักทายเพื่อนบ้านในวันนี้เป็นสิ่งที่คนปกติมักจะทำกันนะครับ แต่ว่ามันมีความแปลกมากๆเลยตรงที่ว่าเมื่อลีพยายามจะทักทายหาคนข้างบ้าน ทุกคนกลับทำตาถลนออกมาแล้วก็ไม่พูดอะไรใส่เราครับ หลังจากนั้นก็ปิดประตูใส่หน้าลีทันทีเลย แต่ในเรื่องร้ายๆก็จะมีเรื่องดีบ้างครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมห้องของลีที่ชื่อว่ามิระเนี่ยเหมือนลีจะได้เพื่อนเป็นดาราไอดอลนะครับ แล้วก็อยากจะรู้จักกับมิระให้ได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินมาตามเก็บกระดาษเพิ่มเติมครับ แต่ว่าก็จะมีชายแปลกๆที่มายืนหน้าอพาร์ตเมนต์ครับ แล้วก็เปิดประตูใส่หน้าเรา แล้วก็ในห้องเนี่ยเหมือนจะมีเชือกที่วางไว้อยู่ด้วยครับ เมื่อเข้ามาในอพาร์ตเมนต์อีกครั้งหนึ่งก็จะมีรูที่มีรอยเลือดไหลออกมาครับ เราสามารถหยิบเจ้าตัวบันไดในห้องของเจ้าของตึกครับ แล้วก็หยิบมาแล้วก็จะได้กระดาษแผ่นหนึ่งมาครับ เป็นกระดาษของวันที่ แปด เมษายนครับ แม่ของลีได้เข้ามาในห้องอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งๆที่ไม่ควรจะเข้ามาในห้องลีด้วยซ้ำครับ ซึ่งจริงๆแล้วลีก็รู้เลยว่าแม่กำลังทะเลาะกับคุณพ่อของเขาอยู่ครับ ซึ่งไม่เคยเห็นคุณแม่ที่มีอาการแบบนี้เลยครับ เธอมักจะยิ้มอย่างเศร้าหมองครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเธอไม่ได้โกหกเลยครับว่าทะเลาะกับคุณพ่อ ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ขอร้องให้ลีเนี่ยไปตามหาเพื่อนที่ชื่อว่าไซยากะมาที่บ้านครับ แต่ว่าลีบอกว่าตอนนี้เขามีเพื่อนแค่คนเดียวคือมิระเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหยอดเหรียญแล้วก็หยิบกระดาษในใบถัดไปมาครับ ในวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยลีมีโอกาสได้พูดคุยกับมิระครับ ซึ่งเป็นวันที่โชคดีของเขามากๆครับ ยกเว้นเรื่องเดียวครับที่อยู่ดีๆคุณแม่ของเขานั้นหายตัวไปครับ ลีตื่นขึ้นมาคุณแม่ของเขาหายตัวไปแล้ว แต่รถยังจอดอยู่ครับ ปกติต้องขับรถออกไปด้วย แต่เรื่องที่แปลกก็คือเขาหวังว่า คุณพ่อของเขาเนี่ยจะเป็นคนรับคุณแม่แล้วก็พาออกไปครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยลีได้ชวนไซยากะมาที่บ้านครับ แล้วเธอบอกว่าในวันพรุ่งนี้ลีจะทำให้ไซยากะมีความสุขครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปสำรวจที่รถยนต์ครับ ได้พบกับกุญแจ แล้วก็ได้ไปหยิบกระดาษแผ่นสุดท้ายมาครับ แล้วก็จะมีข้อความว่าเขียนว่าเธอไม่มีทางหนีไปไหนได้หรอกนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องหาทางออกไปจากที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือไซยากะนะครับเพื่อนสมัยเด็กของลีที่เหมือนลีจะหายตัวไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ไซยากะก็ต้องออกไปจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้กำลังจะกินไซยากะเข้าไปแล้วนั่นเองครับ นั่นคือฉากจบแบบแย่ครับที่อพาร์ตเมนต์ได้กลืนกินไซยากะแล้วก็ลีเข้าไปเรียบร้อยครับรวมไปถึงแม่ของเขาด้วยครับ ในฉากจบแบบดีนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกไปไหว้ศาลเจ้ารอบอพาร์ตเมนต์ก่อนครับก่อนที่จะขึ้นไปหาห้องของลีครับ เราจะได้การคุ้มครองนะครับ แล้วเราสามารถที่จะหนีออกจากห้องได้สำเร็จครับ โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางเราได้นั่นเองนะครับ วิเคราะห์ฉากจบนะครับ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์ผีสิงครับ ที่อาจจะมีใครบางคนที่เป็นคุณยายแล้วก็คุณตาได้อยู่ที่นี่มานานแสนนานครับ และวิญญาณของเขานั้นก็เหมือนจะต้องการกลืนกินคนที่เข้ามาเช่าหออพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับ โดยการหลอกล่อให้เจ้าของตึกนั้นไปพาคนมาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆกลืนกินคนไปเรื่อยครับ แล้วตัวของคนที่หายไปเนี่ยมันก็จะเป็นความเชื่อว่าอาจจะถูกผีเข้า หรือว่าอาจจะโดนหลอกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า แล้วถ้าเราทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่รอบพื้นที่เนี่ยก็จะมีการคุ้มครองเราครับแน่นอนว่าสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ปลอดภัยครับ ก็จะมาขอไหว้ ที่ตามจุดต่างๆ รอบอพาร์ตเมนต์ก่อนที่จะเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คิดว่าตึกแล้วก็อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ยอาจจะต้องการมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลยได้มีการบังคับให้เจ้าของตึกปล่อยให้เช่าที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
ส่วนรูปอีกสามคนที่อยู่หน้าประตูครับผมคิดว่าน่าจะเป็นลีครับแล้วก็เป็นคนที่เคยมาเช่าห้องก่อนหน้านี้แล้วก็คุณแม่ของลีนั่นเองที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ถูกกลืนกินอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั่นเองนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้พบกันในวิดีโอหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ